ทำไมของผมได้แค่แซนด์วิชล่ะครับ แม่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบกินผัก
ก็วันนี้มีเมนูไข่ข้น ลูกก็ไม่ชอบกินไม่ใช่เหรอ กินยากอยู่ยาก ทำไมไม่ดูน้องเป็นตัวอย่างบ้าง เห็นไหมน่ะ น้องไม่เลือกกินเลย
กินอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวพ่อต้องรีบไปทำงานอีก อย่าเลือกมากเราอะ ฮือ ไม่มีความสุขเลยสักนิด เกลียดพ่อกับแม่ที่สุด
หนูน้อย เป็นอะไรจ๊ะ ร้องไห้ทำไม
ป้าเป็นใครครับ
ฮะ ป้าเลยเหรอ เรียกพี่ก็พอมั้ง เรียกพี่นางฟ้าก็ได้จ้ะ
ครับ พี่นางฟ้า
ร้องไห้เสียใจทำไม มีอะไรให้พี่ช่วยไหมจ๊ะ พี่ช่วยได้ทุกอย่างเลยนะ
ได้ทุกอย่างจริงๆเหรอครับ ไม่มีใครเข้าใจผมหรอก พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ ชอบบังคับผมให้ทำในสิ่งที่ผมไม่ชอบเลย แล้วพี่จะช่วยอะไรผมได้ล่ะ
อืม เอาเป็นว่าพี่จะให้พรเราสี่ข้อก็แล้วกัน เราขออะไรก็ได้สี่ข้อ แล้วเราจะสมหวังอย่างที่เราขอไว้
พี่ดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่า อย่ามาโกหกผมน่า ผมโตแล้วนะ วันนี้รีบกินเลยนะลูก อย่ามัวงอแง พ่อต้องรีบไปทำงาน
มีแม่กับพ่อคอยหาให้กินก็ดีแล้ว กินกินไปเถอะ อย่าเลือกมาก
อีกแล้ว อีกแล้ว เรื่องเดิมๆอีกแล้ว ต้องมาบังคับผมอีกแล้ว ไม่อยากมีพ่อกับแม่แล้ว นางฟ้าอยู่ไหน นางฟ้าบอกจะให้พรไง ออกมาสินางฟ้า
ว่ายังไงจ๊ะ หนุ่มน้อย อยากขอพรข้อแรกแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ ผมอยากให้พ่อแม่น้องหายไปครับ
ได้เลย พี่จะให้พรข้อแรกสมปรารถนา
ฮะ หายไปจริงๆด้วย นี่มันดีมากๆเลย <laughs> คราวนี้แหละ บ้านก็จะเป็นของเรา เราอยากทำอะไรก็จะได้ทำในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครต้องมาคอยบ่นคอยว่าเราอีกแล้ว เริ่มจากกระโดดบนโซฟานี่แหละ นี่แหละสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้ว เมื่อก่อนเคยโดนดุตลอดเลย โดดบนโซฟาเสร็จแล้ว ก็ต้องไปที่ห้องนอนสินะ กระโดดบนเตียงนอนต่อเลย ว้าว มันสนุกจริงเลย การที่ไม่ต้องมีคนว่าสนุกจริงๆ อืม แต่อยู่คนเดียวก็เบื่อออกไปข้างนอกดีกว่า เรายังเหลือพรอีกตั้งสามข้อแน่ ไปแวะซื้อขนมที่ร้านก่อนละกัน
สวัสดีจ้า อยากซื้ออะไรเชิญเลือกได้เลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าว ขนมช็อกโกแลต ลูกอม แล้วก็น้ำหวาน ที่แม่ห้ามเรากินตลอด วันนี้แหละจะได้กินแล้ว ดีจังเลย จะซื้อให้เยอะๆเลย จะกินให้ฟันผุไปเลย <laughs> เอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย เอาเยอะๆเลย ไอศครีมก็น่ากิน อืม น่ากินไปหมดเลย ซื้อไปให้หมดเลยแล้วกัน นี่ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดก็หนึ่งพันสองร้อยบาทพอดีจ้ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทเหรอครับ อืม เอ๊ะ เราไม่มีเงินนี่นา ปกติแม่จ่าย ผมขอไปก่อนได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวให้แม่มาจ่ายให้
ไม่ได้จ้ะ ไม่มีเงินก็ออกไปเลยนะ
พี่นางฟ้า พี่นางฟ้าครับ ช่วยผมด้วย
ว่ายังไงจ๊ะ จะขอพรข้อที่สองแล้วเหรอ
ใช่ครับ พรข้อที่สอง ผมขอให้ของในร้านนั้นหล่นลงมาให้หมดเลย
ได้ตามปรารถนาจ้า ลองวิ่งเข้าไปดูสิ ตอนนี้ใช้พรไปแล้วสองข้อ เหลืออีกสองข้อนะ คิดดีๆก่อนจะขอเพิ่มนะจ๊ะ หนุ่มน้อย
ว้าว ของหล่นลงมาหมดเลย สะใจจริงๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อะ รถของพ่อนี่นา อยากลองขับมานานแล้ว ช่วงที่ไม่เหลือใครอยู่เลยนี่แหละ เป็นโอกาสของเรา ขอลองขับซะหน่อยเถอะ มันจะสนุกแค่ไหนกันนะ สตาร์ทตรงนี้แล้วก็ออกตัว อืม โอ้ ซิ่งไปเลย อุ้ย มันก็ขับไม่ได้ยากนี่นา อืม ไปเที่ยวสวนสนุกดีกว่า ถึงแล้วสวนสนุก อยากเล่นชิงช้าสวรรค์อีกจังเลย เอ แล้วเขาจะให้เราขึ้นอีกไหมนะ พี่ครับ ขอผมขึ้นชิงช้าสวรรค์หน่อยครับ
หนูมาคนเดียวเหรอจ๊ะ จะขึ้นชิงช้าสวรรค์ต้องมีผู้ปกครองด้วยนะ
พี่นางฟ้าครับ
เรียกบ่อยจังเลย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ผมอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์ครับ
ได้จ้า ขึ้นได้เลย เรียกมาตั้งไกล ขอแค่นี้อะนะ
อะแฮ่ม พี่ครับ ผมจะขึ้นได้หรือยังครับ
ขึ้นได้เลยค่ะคุณลูกค้า ขอให้สนุกกับการเล่นนะคะ
ว้าว ได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์มาแล้ว หมุนขึ้นไปสูงๆเลยนะ ว้าว วิวสวยจังเลย แต่เอ๊ะ ทำไมมันเหงาจังเลยนะ ปกติจะมากับพ่อกับแม่แล้วก็น้อง ดูวิวด้วยกัน คุยกันหัวเราะสนุกสนาน นี่เหลือแค่เราคนเดียวเอง ฮ่าย รู้สึกไม่อยากเล่นแล้วสิ ขอบคุณนะครับพี่นางฟ้า วันนี้สนุกมากเลย
อย่าลืมนะจ๊ะ หนุ่มน้อย เธอขอพรไปแล้วสามข้อ เหลืออีกแค่ข้อเดียวเท่านั้น ข้อสุดท้ายจะขออะไรก็คิดให้ดีนะ จะขออีกไม่ได้แล้วนะ
ครับพี่นางฟ้า ผมว่าจะไม่ขออะไรแล้วล่ะ ผมจะกลับแล้ว นี่แหละที่เราอยากลองมาตั้งนาน อยากเอารถพ่อมาซิ่งแบบนี้แหละ ขับไปให้เร็วๆเลย โอ้ย เจ็บจังเลย เจ็บจังเลย แม่ครับ ผมเจ็บจังเลย แม่ไม่อยู่แล้วนี่นา เจ็บจังเลย
เจ้าหนู ทำอะไรลงไปเนี่ย แอบเอารถของที่บ้านมาขับ แล้วยังซิ่งจนเกิดอุบัติเหตุอีกเหรอ เธอทำผิดแบบนี้ต้องไปโรงพักกับพี่เลยนะ เดินนำไปเลยโรงพักอยู่ข้างหน้าแล้ว ผู้หมวดคะ เจ้าเด็กนี่ซิ่งรถจนเกิดอุบัติเหตุมาค่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็ก ทำไมทำแบบนี้ ถ้าชนใครขึ้นมาจะว่ายังไง ต้องจับเข้าคุกนะ ถ้าทำตัวแบบนี้ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ อื้อ พี่นางฟ้าช่วยด้วย
มาแล้วจ้า
พี่ครับช่วยผมด้วย ผมอยากกลับบ้าน ผมขอพรข้อสุดท้ายเลยได้ไหมครับ
พรข้อสุดท้ายคืออยากกลับบ้านเหรอ
ใช่ครับ ผมอยากกลับบ้านมากๆเลย ฮือ
คิดดีๆนะจ๊ะ พรข้อสุดท้ายแล้ว ขออีกไม่ได้แล้วนะ กลับไปก็ไม่มีใครอยู่บ้านนะ
ทำไมไม่มีครับ ที่บ้านมีพ่อแม่กับน้องอยู่ ผมอยากกลับไปอยู่บ้านแล้ว
ก็พรข้อแรก เราขอให้ทุกคนหายไปนี่จ๊ะ
นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย กลับไปก็ไม่เหลือใครแล้วเหรอ เราต้องอยู่คนเดียวเหรอ พี่ครับ เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าผมขอพรข้อสุดท้าย เป็นให้ไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นเลย ให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมครับ
ฮิฮิ ได้สิจ๊ะ พี่จะให้พรข้อสุดท้ายของเราสมปรารถนา จบพรข้อนี้พี่จะหายไปแล้ว กลับบ้านได้เลยหนุ่มน้อย ถึงพ่อแม่ดุเราไปบ้าง แต่เขารักเราที่สุดนะ ขอให้โชคดีจ้า
ถึงบ้านแล้ว พ่อครับ พ่อครับ พ่อจริงๆด้วย พ่อ คิดถึงพ่อจังเลย คิดถึงอะไรลูก เราเพิ่งเจอกันเมื่อเช้านี่เอง ฮือ ผมคิดถึงพ่อจังเลย โอ้โอ้ลูกไปเจออะไรมาเนี่ย หิวไหมลูก แม่ทำอาหารที่ลูกชอบอยู่ในบ้านแน่ ไปกินสิ ครับพ่อ แม่อยู่ในบ้านเหรอครับ แม่ครับ แม่ครับ แม่อยู่ไหนครับ เอ๊ะ ไม่อยู่นี่ ห้องนี้ล่ะ อยู่หรือเปล่านะ แม่ครับ แม่อยู่ไหนครับ
แม่อยู่นี่จ้ะลูก แม่ทำซุปกับแฮมไข่ดาวของโปรดลูกให้ลูกกินนะ มากินสิจ๊ะ หนูร้องไห้ทำไมลูก
มันอร่อย อร่อยมากเลยครับ ผมคิดถึงอาหารของแม่มากๆเลย ต่อไปนี้ผมจะกินให้หมดทุกรอบเลยครับ ผมรักแม่มากๆนะครับ
เด็กคนนี้นี่นะ